12:30 น.รองนายกรัฐมนตรีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงบอกว่าประชุมสภาสมัยหน้าจะเสนอร่างพรบปรองดองที่มีเนื้อหา 6 มาตราเข้าสู่สภาซึ่งครอบคลุมบุคคลและเหตุการณ์ตั้งแต่ 19 กันยายน 2549 จนถึงวันที่กฎหมายประกาศใช้ 13 นาฬิกากลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์เปิดเผยการขายและการผลิตรถยนต์ของไทยเดือนมีนาคมว่ามีการผลิต 256,231 คันเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อนร้อยละ 34.34 ส่วนยอดขายภายในประเทศทั้งสิ้น 156,951 คันสูงสุดเป็นประวัติการณ์ 13 นาฬิกาวันนี้ศาลกรุงอิสลามาบัดในปากีสถานปฏิเสธคำขอประกันตัวของนายเปอร์เวส มูชาร์ราฟอดีตประธานาธิบดีและสั่งให้จับกุมตัวเขาเพื่อดำเนินคดีในหลายข้อหาแต่เขายังสามารถยื่นอุทธรณ์ต่อศาลฎีกาได้ 13:30 น.รัฐมนตรีช่วยมหาดไทยพลตำรวจโทชัดกุลดิลกบอกว่าได้วางมาตรการดูแลประชาชนในจังหวัดติดชายแดนกัมพูชาไว้หมดแล้วย้ำเมื่อเรื่องอยู่ในศาลโลกก็ต้องฟังศาลก่อนจากนั้นค่อยว่ากันต่อไป 14:30 น.สส.พรรคประชาธิปัตย์เตรียมยื่นปปช.เพื่อขอให้ถอดถอนนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ออกจากตำแหน่งอ้างการทำหน้าที่ประธานที่ประชุมรัฐสภาวันนี้จงใจกระทำการขัดรัฐธรรมนูญและข้อบังคับการประชุม